คนนี้มันยังไง
รู้จักกันไหมเอ่ย
สวัสดีครับ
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 คนจังหวัดอะไรนะครับ
สตูลครับ
สตูลแก่แก่ฮัดย้ายมาเหรอ
ไม่ครับ
เอา
มันครับมันมันมัน
ผมชอบคนนี้
ผมเป็นคนเลือกเขามาพี่คนนี้
จริงป่ะผมชอบคนนี้มาก
เห็นใน YouTube
โคตรโคตรโดนเลย
ขอบคุณมาก
ผม
เข้าเข้ากับทีม Still Fly มากเลย
ผมทักคนนี้ไปตั้งแต่ตอนยอดวิวเขายังไม่กี่แสนวิวเลยนะพี่บอกก่อน
เฮ้ย ดูเหมือนกันดูเหมือนกัน
เดี๋ยววันนี้พี่ทักไป
เขียนใหม่อะพี่
ตื่นเต้นไหม
สุดแล้วพี่ตื่นเต้นมาก
โอเคเลย ซี เอ็น นี่ย่อมาจากอะไร
ช้างเป็นชื่อแฟนเก่ากับผมครับตอนมหนึ่งเรา
โอเค
ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง
เปล่าครับมันเปลี่ยนไม่ได้แล้วครับ
เหมือนสักไว้เลยนะถ้าอย่างนี้ไม่เป็นไร ก็ตอนนี้เขาจะได้รู้แล้วว่าเราอยู่จุดไหนแล้วใช่ไหม
ได้ครับ
ซี เอ็น โอเค ลุยนะ
โอเคครับ
เอาเลย
อ่ะ ซี เอ็น มีแต่คนใส่หน้ากากและใช้เขาเพื่อนเป็นหน้าฉากไม่ได้ความชั่วนั้นมันสลักหน้าผากใครเห็นเขาก็รู้ไหมมันยังไม่อาปากแล้วว่าถ้าหากทุกคนมันเหมือนกันมันจะพูดว่าไม่เหลือใครก็เหลือมันมีแต่ความตอแหลที่มันรอตะปบแล้วค่อยจบกันจนที่หมดประโยชน์คัดออกจากชีวิตให้เหลือเพื่อนจริงตัดออกไปให้หมดพวกเพื่อนกินอย่าเพิ่งเริ่มตัดสินทนที่มึงเริ่มบินค่อยคัดออกวันนี้มันจะเปื้อนดินถ้าว่ามันเพื่อนจริงมึงก็ต้องดูแลไม่ใช่มาเสแสร้งทำมาเป็นดูแคร์ตอนแรกหาหลังตอนจ่ายดูแฟร์หรือแม่ไม่สอนคือดูแปรดูแกดูแกเลิกโง่และให้ทันตามโลกเพื่อนดีๆไม่ใช่ดูตามโคกเพื่อนจริงดูง่ายไม่ใช่มาตามโชคดูสันดอนสันดานความโลภแก้สันดานไม่ต้องแก้กับสันขวานหรือหมาหลังอามึงโลภโคตรฝันหวานเปลี่ยนไม่ได้มันต้องรอรอรอให้มึงบอกตัวเองพอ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 ดิพอดิพอดิพอดิเว้ยพอดิพอพอดิเว้ยพอดิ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 เว้ยพอดิพอดิเว้ยพอดิพอพอดิเว้ยพอดิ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 เห็นหน้าแม่งรู้กูโคตรอยากตีที่กูพูดมากูไม่ได้ปากดีหรือว่าพวกแม่งอัปปีเพราะเพื่อนแบบนี้กูไม่ค่อยอยากมีเลย
สุดยอดสุดยอดครับ
เหมือนตื่นเต้นใช่ไหม
ครับหล่นๆครับพี่
ผมขอพูดตรงนี้เลยนะครับว่า ในบรรดาแรปเปอร์หน้าใหม่ที่ขึ้นมานะครับ ซี เอ็น ถือเป็นหนึ่งใน top สามที่ผมจับตามองอยู่เลยก็ว่าได้จริงๆนะครับ เขามี character ในการแรปที่ดุดันนะนั่นคือสไตล์หลักที่เวลาใครพูดถึง ซี เอ็น ส่วนใหญ่เขาต้องนึกถึงความ hardcore ในการแรปของเขานะครับ
ครับพี่
ก็ ผมทีมผมกดปิดไฟไปนะตามจริงก็ไม่อยากปิดเลยแต่ว่าก็อย่างที่บอกเมื่อกี้จริงๆนะเราพอเราเรารู้จักกันอะแล้วเราก็รู้ว่านายทำอะไรได้มากกว่านี้ด้วยอันนี้อาจจะเป็นเพราะยังแบบตื่นเต้นเวทีอยู่นิดนึงนะครับ
พี่
การเรารู้เลยขึ้นมาคำแรกอะมันมีช่วงแผ่วเยอะมากเลยนะแชมป์
ใช่ครับ
ที่แบบพูดอย่างนี้คือพอเรารู้จักกันนะเราแบบมั่นใจว่าแชมป์อะ
ทำได้
มี potential ทำได้มากกว่านี้แน่นอนครับสู้ๆครับรอบหน้า
ขอบคุณมากครับพี่
ผมชอบนะครับ ผมชอบเพราะว่าผมเข้าใจว่าเวลาเล่นคอนเสิร์ตเนี่ยมันจะเหนื่อยมากถ้าแรปเร็วขนาดนั้นนะ คุณแรปแบบรวดแบบยัดคำให้เยอะและหายใจเก่งมาก
ก็คือจริงๆเขาเป็นคนมี potential สูงมากเพราะว่ามามาทำโชว์จริง
ใช่
ๆ แล้วเพิ่งเคยเห็นเขาโชว์สดครั้งแรกก็เหมือนแบบยังดึงประสิทธิภาพตัวเองออกมาได้ไม่เต็มที่อะ
ครั้งนี้ก็ยังไม่ดีแต่แต่ก็ยังชอบอยู่อะเอาจริงๆนะ ใน flow การโหดร้ายการสลับคำการแก๊งของเขาอะ ให้ได้ถูกเขาอะ
เคย perform ที่ไหนมาบ้างปะเคยแสดงที่ไหนมาบ้างไหม
ก็มีบ้างครับ มีงานวาเลนแท็บมีหลาย ๆ งาน
อืมแต่แต่ไม่ค่อยได้บ่อยๆใช่ไหม
แต่ไม่เคยมาแข่งอะไรแบบนี้ครับ
โอเคก็
ครั้งแรก
ถือว่าถือว่าทำได้โอเคแต่แต่อย่างที่เบนซ์บอกไปนะ มันแบบว่ามันน่าจะใส่ energy มากกว่านี้จริง ๆ แล้วอ่ะเออถ้าถ้าได้ energy ตรงนั้นมาแบบเหมือนตอนที่ในวิดีโอนะโห กูยกนิ้วให้แน่แน่นอนเต็มร้อย แต่นี่แบบกำลังเดาอยู่เลย เฮ้ย ให้ดีไหม
ยกยกนิ้วนี่คือนิ้วอะไรพี่
นิ้วโป้ง
นิ้วโป้ง นิ้วโป้งร้อยเปอร์เซ็นต์สองนิ้วเลยไทเทอย่างนี้เลย ไปเจอกันคราวหน้าครับผม
รอบหน้าเขาเดือดๆกว่านี้นะครับ
ครับ
หวังว่าครั้งหน้าเขาจะทำได้เปรี้ยงป้างกว่านี้นะฮะ และครั้งหน้าคือถ้าไม่ดีเท่าไม่ดีก็ไม่เอาแล้ว
ก็รอบหน้าหวังว่าจะได้เจออะไร จะได้ยินอะไร แล้วก็ได้ดูอะไรชมอะไรที่มันแบบว่าเดือดกว่านี้